ครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยดิน16อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 2 มกราคม ก็ทุกครั้งทุกคลิปก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยคูณพี่พร แบ่งปันแบบ4ตัว ให้พิจารณานะ แบ่งปัน2509 2509แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาอดีตที่ ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน 2509 ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง หลักหน่วยบน ใบที่2นะ หน่วยบนใบที่2 7 8 0 1 3 4 6 7 8 0 1 3 4 6นะ แบ่งปัน7ตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ หลักหน่วยบน7ตัว ก็ อดีต ที่ผ่านมาก็ผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านทันที่แล้วก็ผ่านนะ ผ่าน3ต่อไป ใบนี้ครับท่านผู้ชม สูตรล่างจับคู่2สูตร อดีต 9 4 3 7 9 5 2 0 0 3 2 3 8 6 1 2 1ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม 0 6 0 7 2 7 0 6 0 7 2 6 2 7นะ4ชุด แบ่งปัน4ชุดให้พิจารณา เป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูลนะที่แบ่งปัน ต่อไปใบนี้ครับ ดั่งเม็ดทราย วิ่งตัวเดียวนะ ดั่งเม็ดทรายวิ่งตัวเดียว แบ่งปันวิ่ง 4นะ แบ่งปันวิ่ง4ตัวเดียวอดีตก็มีผ่านนะ อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะถ้าพอชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน4เนาะ4ตัวเดียวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อกัน ใบนี้หลักร้อย แบบ2ตัว ก็อดีตก็ผ่านอดีตก็ผ่าน ก็2ครั้งที่แล้ว3ครั้งที่แล้วก็หลุดนะ3ครั้งที่แล้วก็หลุดไป ซึ่งแนวทางใหม่นี่ก็แบ่งปัน70นะ แบ่งปัน70ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยบน แบบ7ตัวใบที่1นะ ใบที่1 0 1 3 4 7 8 9 0 1 3 4 7 8 9 7ตัวนะ แบ่งปัน7ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะ ใบนี้ครับผม แนวทาง ล่างแบบ4ตัวอจกนะอจก9012 9012เนาะแบ่งปัน4ตัว แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณมากจริงๆอดีตที่แล้ว1 2 3 4นะ อดีตที่แล้วก็1,100 1,200ครบนะ ต่อไป ใบนี้หลักหน่วย2สูตร สูตรฝั่งซ้าย935ฝั่งขวาก็9935เช่นกันนะ935 2สูตรศูนย์นะ หรือเป็นสูตร อันเดียวนะ935แนวทางหลักหน่วย ขอบคุณจริงๆอดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้ชายนิรนาม แบ่งปันวิ่ง2วิ่ง3นะ แล้วก็คู่2 3 2 6 5 3 6 3 6 9 5 6แล้วก็2 9 3 9 5 9ชุดเดียว925ชายนิรนามเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไป สิงห์ แบ่งปัน867 654 86 67 4 8 8 7นะ แบ่งปันรวม6ชุดนะ แบ่งปันรวม6ชุดให้พิจารณาสิงห์ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ใบนี้ครับคุณพี่พร ท่านแบ่งปัน ฝั่งละ ตัว ถึง2ตัว ก็56802กับ34791นะ56802กับ34791ก็ แนวทางจับคู่ครบ110หน่วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย วิ่งเหนือใต้ตัวเดียว วิ่งเหนือใต้ตัวเดียววิ่งหนึ่งตัวเดียวเนาะ ท่านนี้ก็ เบ่งปันหนึ่งตัวเดียวให้พิจารณา วิ่งเหนือใต้นะขอบคุณจริงๆข้อมูล ที่เบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ก็เบ่งปัน แนวทางซองตัวล่าง V16 เบ่งปัน1 2 1 3 1 5 3 4 3 7 4 3 4 5 4 7 4 8 5 4 5 7 7 2 7 3 7 4 7 5แล้วก็84ขอบคุณแนวทางนะ16คู่นะท่านขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้หนุ่มขอนแก่นหลักร้อย และก็วิ่งบนเนาะ หลักร้อยแบ่งปัน6491นะ6491แล้วก็เด่นบนที่60 6084ชูน6นะชูน6แล้วก็4ชูน6แล้วก็4นะชูน2ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมหนุ่มเมืองราก แบ่งปัน คู่2ตัว อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมเนาะอดีตผ่านนะ ก็แนวทางที่แล้วก็หลุดบ้างนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปันอีกแล้วนะ เบ่งปัน52 53 54 55 56 57 62 63 64 65 66 67นะ โอวิน2 3 4 5 6 7นะหนุ่มเมืองราก หนุ่มเมืองรากเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้อีกหนึ่งแนวทาง10ล่าง0 1 2 3 4 0 1 2 3แล้วก็4นะ เบ่งปัน5ตัว เบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทางนะ10ล่างแบบ5ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ใบนี้ครับปอปอ10 น้อยแบบ5ตัวท่านผู้ชม62048 62048นะแบ่งปัน5ตัว เป็นแนวทาง อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมเนาะอดีตก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน62048นะคู่ทั้ง5ตัวเนาะ แนวทางครบ10หน่วยขอบคุณมากปอปอ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ใบนี้ครับเทพบันลือสุดขั้นเทพ สุขเด่น1649กับ1237จับคู่14 15 17 18 42 43 47 62 67 92 93 97นะ เทพบันลือสูตรขั้นเทพเนาะเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เทพบันลือสูตรขั้นเทพ แบ่งปัน4 5 7 8นะ แบ่งปัน4แบ่งปัน5แบ่งปัน7แบ่งปัน8เนาะ10หน่วยบนแบบ4ตัวอดีตก็ผ่าน อดีตก็ผ่านก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมเนาะมีหลุดบ้างนะ ขอบคุณอย่างมากครับเทพบันลือสูตรขั้นเทพเจ้าของแนวทาง ที่ แบ่งปัน ท่านผู้ชมก็คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ ขอสวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ขอบคุณอย่างมาก